เราจะมาทำน้ำยำ ตาลปี๊บ นี่คือน้ำปลานิดหน่อย ใส่นิดหน่อย มะนาวบีบ ต้องออกหวานนิดนึง เพราะที่เราจะยำ เพราะที่เราจะยำ คือนี่เลย ปู ยำปูเค็ม ใส่ไปเลยครับ ออกหวานนิดนึง ค่อยๆ ค่อยๆบี้ น้ำตาลเป็นก้อนเราก็ต้องบี้ แค่กินน้ำยำก็อร่อยแล้ว บีบมะนาวใส่ พริกสีเขียวไม่มีเลย มะม่วง ใส่มะม่วงหน่อย แซ่บ สุดยอดมาก เดี๋ยวให้น้ำมันเข้าไปใน ให้น้ำตาลละลายหน่อย แค่นี้ก็โอเคแล้ว เจอข้าวสวยร้อนๆ